ก่อนรับชมฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ผมชื่อกวงครับ อายุ 25 ปี ผมเป็นนักออกแบบเพียงคนเดียว ไม่มีทีม ผมทำทุกอย่างเพียงคนเดียว ผมศึกษาวิธีการเขียนโค้ดและออกแบบเพียงคนเดียว อีก2 เดือนก็จะเสร็จแล้วเว้ย เกมนี้จะต้องทำเงินให้ฉันได้อย่างแน่นอน เอ๊ะ เมื่อไหร่แกจะจ่ายค่าเช่าฮะ เจมา ผมขอเวลาอีกหน่อยนะครับ เกมที่ผมทำขึ้นมาในครั้งนี้ จะทำให้ผมเนี่ยได้เงินแน่ๆ ฉันได้ยินเรื่องนี้มา3 ปีแล้วนะ ครั้งที่แล้วนายปล่อยเกม Apocalypse Survival หลังจากที่ปล่อยเกมไปก็มีเพียงแค่10 คนที่ซื้อมัน แล้วก็ครั้งก่อนก็ยิ่งกว่าอีกนะ เกม Beam Run มีแค่ฉันคนเดียวที่ซื้อมันมา แล้วก็ยังมีก่อนหน้านั้นอีก มันก็เป็นเพราะว่าพวกเขายังไม่เข้าใจมันดียังไงล่ะ แกนั่นแหละที่มีความเข้าใจที่แย่น่ะ ถ้าแกไม่ยอมจ่ายภายในวันนี้ เตรียมตัวย้ายออกได้เลย ยอดคงเหลือ 558 หยวน ถ้าฉันทำตัวหน้าด้านไม่สนใจเธอก็ทำอะไรฉันไม่ได้ รีบทำให้มันเสร็จๆไปดีกว่า ชัดดาวน์ เฮ้ย กำลังออกรูปแบบ monster กำลังสรุปพอร์ต กำลังเพิ่มโค้ด กำลังแก้ไข bug เฮ้อ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมดูเหมือนว่าพวกมันกำลังจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆ ระบบทำงานเกินพิกัด ฮะ ชิบหายแล้ว ชีวิตฉันจบเห่แล้ว เอ๊ะ ทำไมหน้าจอยังมีแสงอยู่อีกล่ะ กำลังปล่อยเกม Fantasy New World กำลังปล่อยแพลตฟอร์ม โลก ความคืบหน้า 15% 30% 100% ปล่อยแล้ว อ๋อ ฮะ แผ่นดินไหว ฮะ นี่มัน ต้นไม้นี่ นี่เรากำลังฝันเหรอ ทำไมมันดูเหมือนมาก เกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ เหมือนมีอะไรกำลังบินอยู่ท้องฟ้าด้วย มันกำลังตกลงมา หนีแล้วอ้า อ๋อ